สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์ชยานนท์อวิคุณประเสริฐกับรายการ Heart of Sport นะครับ ก็วันนี้นะครับวันอาทิตย์ ก็จะมามีเกมมาให้เล่นนะครับ ก็ต้องขออภัย แฟนรายการแฟนเพจรายการ Heart of Sport ด้วยนะครับ ที่ บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะให้เล่นเกมในคู่ชิงชนะเลิศ ยูโรปาลีกก็ปรากฏว่าผมจำวันผิดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ยูโรปาลีกก็ปรากฏว่าเซบีย่านะครับ ก็เอาชนะอินเตอร์มิลานไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็น เขาเรียกอะไร เจ้าแห่งบอลถ้วย ยูโรปาลีกไปซะแล้วนะครับสำหรับเซบีย่าทีมดังจากลีก ลาลิกาสเปนฝรั่งเศสนะครับ อืมก็เป็นแชมป์ยูโรปาลีกไป หก สมัยสำหรับวันนี้นะครับก็ ไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับ เล่นเกมทายผลนะครับในคู่ชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่าง เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับเปเอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็ใครจะได้แชมป์นะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับเตะกัน ตามเวลาประเทศไทยก็ตีสองนะครับถ้าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกชนะก็ได้จะได้เป็นแชมป์ ยุโรปสมัยที่หกแต่ถ้า เปเอสเช นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับได้แชมป์ก็จะเป็นแชมป์สมัยแรกนะครับตามประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับเพิ่งจะเคยได้เข้าชิงเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็เล่นเกมทายผลนะครับสำหรับชิงหน้ากากลาย ผ้าน้ำ ผ้าอนามัยนะครับ รายการ Heart of Sport นะครับล็อตที่สองนะครับล็อตแรกเป็นสีดำนะครับพื้นสีดำล็อตที่สองเป็นพื้นสีฟ้าออกน้ำเงินนะครับโอ้โหสวยสดงดงามก็ เก็บเอาไว้เล่นเกมสามชิ้นนะครับเพราะเราก็ทำมาไม่เยอะนะครับล็อตแรกก็หมดลงอย่างรวดเร็วนะครับได้เล่นเกมอยู่แค่ไม่กี่ผืนนะครับที่เหลือก็ ส่งให้กับแฟนเพจ ผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มาให้เล่นเกมทายผลอีกเช่นเคยนะครับว่าคู่ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ใครจะเป็นแชมป์นะครับระหว่าง เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพบกับ เปเอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ใครจะชนะแล้วก็จะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับ เอาทั้งตลอดเลยนะครับ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีต่อเวลาทดเจ็บยิงลูกโทษอะไรก็ทายกันมานะครับ ปิดรับผลสักสองทุ่มคืนนี้แล้วกันเพราะเตะตีสองนะครับ ยี่สิบนาฬิกานะครับปิดรับทายผลใคร ทาย ผลถูก เป็นคนแรกนะครับเอาคนแรกถ้าทายสกอร์เดียวกันมานะครับคนที่สองก็จะไม่ได้นะครับเพราะของมันมีน้อยจริงๆนะครับ ตอนนั้นไอ้ที่คู่ชิงอาร์เซนอลนี่ทายถูกไปสามคนผมก็ให้ทั้งสามคนนะครับ นะเพราะว่านะ ทีมรักในดวงใจคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับก็แจกหมดนะครับแต่คราวนี้นะครับแชมเปี้ยนลีกทายผลมาก่อนถูกเป็นคนแรกนะครับ ถ้าคนที่สอง สาม สี่ทายมาตรงกันก็แจกเฉพาะคนแรกคนเดียวนะครับก็ทายกันมานะครับใครจะเป็นแชมป์นะครับใครจะชนะนะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับบอกมาด้วยนะครับภายในเก้าสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหรือว่ายิงจุดโทษนะครับ ทายกันเข้ามานะครับปิดรับผลสองทุ่มคืนนี้นะครับ ก็อยากให้ติดตามนะครับก็ช่วยกัน ติดตามด้วยนะครับกับรายการ Heart of Sport นะครับทั้งใน Facebook และก็ช่อง YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับของมีไม่เยอะนะครับก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับงั้นวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกับผมได้ใหม่ นะครับอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์ชยานนท์เอาวิคุณประเสริฐกับรายการ Heart of Sport นะครับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ Yes.